สวัสดีครับผมพีระรถบ้านๆนะครับ วันนี้ใครที่รออยู่นะครับ รุ่นนี้อยู่นะครับให้ไวเลยนะครับ นานๆจะได้สักคันนะครับ คันนี้เป็น Isuzu Cameo นั่นเองนะครับผม รถที่หลายๆคนชอบนะฮะ นี่ครับ คันนี้รถบ้านๆมาผมเพิ่งได้มาเลยนะครับเนี่ยยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยเท่าไหร่เลยนะฮะ เป็นรถคุณลุงมานะครับผม เครื่องเดิมๆนะครับ Isuzu นะครับเก้าสิบแรงม้านะครับ ฝาทองนะครับผม สองพันห้าร้อยซีซีนะครับ โคตรทน โคตรอึด โคตรประหยัดครับรุ่นนี้นะฮะ นี่ครับ หมุดเดิมนะครับ หมุดเดิมโรงงาน หมายความว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักมานะครับ นี่ครับ Isuzu อะไรยังอยู่เลยนะฮะ มาตามกันมาเร็วหน่อยเนาะ ผมได้ถ่ายให้ดูหลายๆอย่างนะครับ ก็สีสันก็ตามสภาพนะครับ ตามอายุนะครับ แต่โดยรวมก็โอเคนะครับ ใช้ได้นะฮะ ขับไปไม่อายใครนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ล้อแม็กนะครับอ่ะ ฝาท้ายเปิดได้อย่างนี้ นะครับ เปิดที่นี้ได้ นะครับ โอเคนะครับแล้วก็เปิดที่นี้ได้ นะครับ นี่ครับยังไม่ทำความสะอาดเลยนะครับผมปกติแกไว้ใส่ต้นมงต้นไม้อะไรของแกนะฮะ อันนี้เป็นเลอะเป็นคราบน้ำมันนะครับ เก่าแล้วครับผม จะให้สะอาดต้องถอดไปซักนะฮะ นี่ครับ ผมยังไม่ได้ล้างเลยนะครับผม แต่ดูแล้วไม่มีอะไรครับ นี่ เพื่อความจริงใจเปิดให้ดูนี่ครับ สวยครับ ข้างในสวยครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ ผมเปิดให้ดูประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ภายใน นะฮะ ภายในก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เดิมๆ รถเดิมๆนะครับ แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็น สภาพเบาะประมาณนี้นะครับผม ไมล์สองแสนสามนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ อยู่ในระดับวิ่งไม่ได้เยอะอะไรนะครับ เบาะแถวหลังนะครับ โอเคมา เดี๋ยวผมต้องทำให้ดูนะ อาจจะ ดูเบาะเบาะให้ทั่วก่อน เบาะหลังประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ โอเค ผมต้องต้องดึงให้นี้ให้ก่อนนะครับ อาจจะใช้แรงนิดนึงครับ พอดีอยู่คนเดียวครับ โอเค เราก็จะพับอันนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ พับตัวนี้ขึ้นมานะฮะ วิธีพับเบาะรุ่นนี้นะครับผม แล้วก็ผมก็จะถอดหัวเบาะนะครับ มีตัวดึงตัวสลักดึงครับ เหมือนเบาะทั่วไปครับ อ่า ดึงออกก่อน ชึบ นะฮะ ดึงอีกข้างนะครับ อย่างนี้เวียนหัวอย่าเพิ่งว่าผมนะครับ พอดีอยู่คนเดียวนะฮะ โอเค นะครับ พอดึงหัวเบาะออกแล้วปุ๊บนะครับ แล้วก็มีจุกตรงนี้ให้ดึงนะฮะ นี่ครับ เราพับได้เลยครับ โอ้โห คราวนี้แหละครับ ขนของสะใจครับ คนที่ชอบรุ่นนี้ผมว่าเพราะอย่างเงี้ยแหละนะฮะ อ่า มาดูท้ายกันนะครับ เนี่ยที่ชอบรุ่นนี้ดูดิครับ พอ คือมันเปิดเนี่ย มันสามารถแบบเป็นรถแคมป์ที่เข้าไปนอนได้เลยนะครับ ดูครับความกว้าง เข้าไปนอนได้ ขนตู้เย็นได้ ขนตู้ได้อะ มอเตอร์ไซค์นี่ใส่ได้เป็นคันนะฮะ ตะแคงนะ เนี่ยครับ เหนื่อยเลยผม อ่า เนี่ยครับ ประมาณนี้ ทำกลับก็เอาขึ้นเหมือนเดิมครับ ง่ายๆครับ มันเลยเป็นรถอเนกประสงค์ที่ดีครับ แล้วมันก็เป็นตัวจากโรงงานแท้ๆนะครับ ไม่ใช่รถดัดแปลง ใดๆมานะครับผม มันจะต่างจากตัวไทยรุ่งเนาะ อันนี้คือมันจะเป็นโรงงานมาอย่างนี้เลย เอาเบาะขึ้นอ่ะ ตอนเก็บง่าย แล้วเอาหัวหมอนเสียบ ก็จบแล้ว อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นก่อน เดี๋ยวหัวหมอนผมโยนไว้ก่อน เดี๋ยวผมค่อยใส่ เหนื่อย มันจะยิ่งคลิปมันจะยิ่งช้าครับ โอเค ก็ปิด คือต่อให้เราไม่ได้นี่ข้างหลังก็ขนได้เยอะนะเนี่ย ไม่ใช่น้อยนะ แต่ถ้าทับไปนี่โอเคนอนได้ครับ ขนของ กระหน่ำได้สบายๆเลยฮะ เครื่องยนต์ดีครับ พวงมาลัย power นะฮะ กุญแจเดิมโรงงานนะครับ นี่ครับ สตาร์ท รถสตาร์ทได้เลยครับผม รอบ งานดีทุกอย่างนะครับผม โอเค ระบบไฟอะไรก็ออกครบหมดครับ นะผมกดให้ดู อ่าใช่ไหม แบบนี้ อ่าครับไฟอะไรก็ออกครบหมดครับผม เรียบร้อยทุกอย่างไฟลงไฟเลี้ยวอะไรใช้ได้หมดครับ ถ้าใครอยากจะดูอะไรเพิ่มเติมกว่านี้ก็ วิดีโอคอลมาได้ครับผม นะฮะ ใครโดยรวมหาอยู่คันที่ผมว่าโอเคแหละโดยรวมนะฮะ เอาไปติดฟงติดฟิล์มเอาไปเก็บ ความสวยงามนิดหน่อยนะฮะ เครื่องดีครับ รุ่นนี้ประหยัดจริงครับผม เป็นเครื่องรุ่นที่อึดถึกทนและประหยัดมากครับมังกรทองเนี่ยฮะ ประหยัด มันเป็นเครื่อง ระดับตำนาน <laughs> ใครใช้ ที เอฟ อาร์ อยู่จะรู้ครับ ตระกูลนี้ไม่ทำให้ผิดหวังครับ นี่ครับอีซูซุคาเมโอครับ ทรงนี้หล่อตลอดกาลนะฮะ คันนี้ภาษีหกแปดนะครับ ต้องต่อภาษีปีนะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับผม อ่า โอเค นะฮะตามนี้เลยนะครับอีซูซุคาเมโอนะครับคันนี้ใครอยากได้ให้ไวนะครับ สนใจติดต่อนะครับผม ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า นะครับผมย้ำอีกทีนะครับผม ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า นะครับเรามีบริการส่งทั่วประเทศนะครับผม อยากจะรู้เพิ่มเติม add ไลน์มาวิดีโอคอลมายินดีตอบทุกคำถามอยากดูซอกมุมไหนผมเปิดให้ดูได้หมดครับขายจริงส่งจริงครับพีระรถบ้านๆครับขอบคุณมากครับที่ติดตามช่องครับสวัสดีครับ